ในโลกของการวางผังเมืองและการจราจรนะครับ มีคำคำหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะแปลกหูนะครับ แต่ว่าเป็นคำที่สะท้อนภาพของถนนหนทางในหลายๆเมืองได้อย่างชัดเจนนะครับ คำคำนั้นก็คือคำว่า stroad stroad เป็นคำที่ เป็นส่วนผสมระหว่าง คำว่า street ซึ่งหมายถึงถนนในชุมชนนะครับ แล้วก็ road นะครับ ซึ่งหมายถึงถนนที่เน้นการระบายรถเป็นส่วนใหญ่ โดยคำคำนี้นะครับถูกบัญญัติขึ้นในปี สองพันสิบเอ็ด นะครับโดยคุณชาลมาโรนนะครับเป็นวิศวกรและก็นักผังเมืองชาวอเมริกันนะครับผู้ก่อตั้งองค์กรที่เรียกว่า Strong Town นะคำคำนี้ก็ถูกบัญญัติขึ้นมาเพื่อชี้ให้เห็นถึงความล้มเหลวในการออกแบบเมืองที่เน้นไปที่การใช้รถยนต์เป็นหลักนะทั้งในอเมริกาแล้วก็แคนาดา ซึ่งถ้าเราจะเอาคำนี้มาเปรียบเทียบในบ้านเรานะเราก็จะพบว่าถนนในหลายๆเส้นนะครับในประเทศเราในบ้านเรานะครับมีลักษณะที่คล้ายคลึงกับ stroad เป็นอย่างมากนะก่อนที่เราจะไปทำความรู้จักกับ stroad ให้ดีขึ้นนะครับเราก็มาทำความเข้าใจกับแนวคิดพื้นฐานของ street แล้วก็ road ในอุดมคติกันก่อนนะครับ street นะครับหรือถนนในชุมชนนะครับก็คือถนนที่เน้นการเข้าถึงนะครับการใช้ชีวิตของประชาชนนะครับเป็นพื้นที่ปฏิสัมพันธ์ของผู้คนนะครับเป็นถนนสายเล็กๆในชุมชนที่มีอาคารบ้านเรือนตั้งอยู่ริมริมทางนะครับมีผู้คนเดินจับจ่ายใช้สอยนะครับปั่นจักรยานเด็กๆก็สามารถเดินเล่นกันได้อย่างปลอดภัยนะครับความเร็วของรถยนต์จะถูกจำกัดให้ช้านะครับเพื่อให้เกิดกิจกรรมทางเศรษฐกิจเป็นหลักนะครับมีกิจกรรมทางสังคมอย่างเต็มที่ครับ การออกแบบถนนประเภทนี้จะคิดถึงคุณค่าที่เกิดขึ้นต่อพื้นที่แล้วก็ผู้คนเป็นสำคัญนะนี่ก็เป็นตัวอย่างสตรีทนะครับที่เราจะพบว่าประชาชนสามารถเดินบนทางเท้าได้อย่างสะดวกนะครับมีการขายของริมทางเท้านะครับมีการค้าหันหน้าเข้าสู่ถนนในชุมชนนะครับเพื่อเพิ่มกิจกรรมทางเศรษฐกิจแล้วก็ทำให้เมืองมีความคึกคักมีชีวิตชีวามากขึ้น ในขณะที่โรดหรือถนนหลักนะครับเป็นถนนเพื่อการลำเลียงและก็การสัญจรในระหว่างชุมชนเป็นหลักนะครับในถนนประเภทนี้ก็จะเน้นการระบายรถได้อย่างรวดเร็วและก็มีประสิทธิภาพนึกถึงถนนที่มีเลนกว้างๆนะครับมีการจำกัดการเข้าออกไม่มีสิ่งกีดขวางเพื่อให้รถสามารถใช้ความเร็วที่สูงขึ้นจากชุมชนหนึ่งไปยังอีกชุมชนหนึ่งได้อย่างราบรื่น รถก็มีหน้าที่หลักในการเคลื่อนย้ายนะครับไม่ได้มุ่งเน้นในการปฏิสัมพันธ์ในเชิงพื้นที่เหมือนอย่างสตรีท ปัญหาก็คือทั้งสองฟังก์ชันเนี่ยระหว่าง street แล้วก็ road เนี่ยมันขัดแย้งกันอย่างสิ้นเชิงนะครับ เราไม่สามารถที่จะทำทั้งสองอย่างให้สมบูรณ์แบบไปได้พร้อมๆกันนะครับ เพราะว่าถ้าเราจะทำให้รถวิ่งเร็วและรองรับปริมาณการจราจรจำนวนมากอย่าง road เนี่ยหมายความว่าเราจะต้องลดทอนการเข้าถึงพื้นที่สองข้างทางนะครับ เราจะต้องลดระดับความปลอดภัยสำหรับคนเดินเท้าแล้วก็กิจกรรมริมทางนะครับ ในขณะเดียวกันที่ถ้าเราเน้นการเข้าถึงและการปฏิสัมพันธ์ระหว่างสองข้างทางเนี่ย เหมือนอย่าง street มันก็จะทำให้การจราจรในบนถนนเส้นนี้ช้าลง stroad จึงถือกำเนิดมาจากความพยายามที่จะเอาหน้าที่ที่มันขัดแย้งทั้งสองอย่างเนี้ยเข้าไว้ด้วยกันนะครับ กลายเป็นถนนลูกผสมที่ไม่มีความชัดเจนในวัตถุประสงค์นะครับ เป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้การเติบโตทางเศรษฐกิจชะงักนะครับ คุณภาพชีวิตในเมืองก็ไม่สามารถทำได้อย่างเต็มที่ ในการเริ่มนะครับวางโครงสร้างพื้นฐานสำหรับการสัญจรหรือการสร้างถนนนะครับ ในหลายๆประเทศเนี่ยก็จะเริ่มมุ่งเน้นในการสร้างถนนให้มันใหญ่นะครับทำหน้าที่เป็นโรดนะครับทำหน้าที่เป็นถนนสำหรับการลำเลียงรถนะครับ ผลที่ได้ก็คือเมื่อมันเกิดชุมชนเกิดขึ้นนะครับ ถนนที่สร้างมันก็ได้กลายมาเป็นโรดนะครับ โดยอัตโนมัติ ผลลัพธ์ที่ออกมาจึงกลายเป็นถนนลูกผสมที่รวบรวมแต่ข้อเสียของถนนทั้งสองรูปแบบเข้าไว้ด้วยกัน ขนาดของถนนที่กว้าง รถยนต์เดินทางด้วยความเร็วสูง ชุมชนถูกแยกออกเป็นสองฝั่งอย่างชัดเจนนะครับ คนไม่สามารถเดินทางข้ามไปมาได้อย่างอิสระ อันเนื่องมาจากถนนที่กว้างมากและปริมาณรถที่หนาแน่น การค้าขายริมสองข้างทางน้อยลงนะครับร้านค้าต่างๆต้องเสียพื้นที่เพื่อที่จะต้องการพื้นที่ไว้เป็นที่จอดรถมากขึ้น ถนนเหล่านี้จึงสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจและรายได้ให้กับเมืองได้น้อยนะครับ ได้ไม่คุ้มค่ากับการลงทุนในการก่อสร้างโครงสร้างพื้นฐานการเดินทางในรูปแบบนี้ การเพิ่มขึ้นของการพึ่งพารถยนต์นะครับ car dependency นะครับ เมื่อการเดินทางข้ามถนนหรือการใช้ระบบขนส่งสาธารณะไม่สะดวกและก็ไม่ปลอดภัยนะครับ คนก็จำเป็นจะต้องมาใช้รถยนต์ส่วนตัวมากขึ้นนะครับ ยิ่งมีรถหน่วยงานของรัฐก็มีความจำเป็นที่จะต้องขยายถนนให้กว้างขึ้น เพื่อรองรับกับปริมาณการจราจรที่มันเพิ่มขึ้นนะครับทำให้ทางเท้าแคบลงกลายเป็นวงจรที่ไม่มีที่สิ้นสุด การสูญเสียประสิทธิภาพในการสัญจรนะครับ ในมุมมองของผู้ใช้รถยนต์เอง stroad ก็ไม่ได้ทำงานได้ดีนะครับ เพราะว่าแม้จะออกแบบมาเพื่อให้รถทำความเร็วได้ แต่ก็จะพบว่ามันก็จะมีรถบางส่วนที่จำเป็นต้องหยุดเพื่อให้รถเข้าออกจากพื้นที่ข้างทางตลอดเวลา รถก็ไม่สามารถทำความเร็วได้ตามที่ตัวเองตั้งใจนะครับ กลายเป็นว่าถนนกว้างมีหลายเลนก็จริง แต่ก็ไม่สามารถระบายหรือลำเลียงรถได้อย่างที่ควรจะเป็น ต้นทุนในการบำรุงรักษาที่สูงขึ้นนะครับ เมื่อถนนกว้างขึ้น ปริมาณรถมากขึ้นนะครับ รถทำความเร็วสูงขึ้น แต่แม้จะหยุดบ่อย แต่รถก็วิ่งเร็วนะครับ หน่วยงานของรัฐก็จะต้องเสียงบประมาณในการบำรุงรักษาดูแลซ่อมแซมที่สูงขึ้นตามไปด้วยนะครับ ค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาเหล่านี้ก็สูงกว่ารายได้ที่เกิดจากผลผลิตทั้งสองข้างทางของถนนนะครับ เก็บภาษีได้จากพื้นที่ริมถนนได้น้อยนะครับ ทำให้ตัวเมืองก็ต้องแบกรับภาระทางการเงินในการดูแลบำรุงรักษาถนนที่มีขนาดใหญ่เหล่านี้ ตัวสโตรทเองก็จึงไม่ใช่ถนนที่ไม่ได้มีประสิทธิภาพนะครับ แต่มันก็เป็นจุดเริ่มต้นของปัญหาที่ส่งผลกระทบเป็นลูกโซ่ต่อเมือง แล้วก็คุณภาพชีวิตของผู้คนในเมืองมหาศาลนะครับ เมื่อปัญหาจากสโตรทหรือถนนลูกผสมเนี่ยสะสมมานานนะครับ ก็จะเริ่มส่งผลกระทบที่รุนแรงมากขึ้นจนเห็นเป็นรูปธรรมได้ในหลายมิตินะครับ ทั้งในเรื่องของสภาพแวดล้อมการจราจรที่อันตรายนะครับ จากข้อมูลในปี สองพันยี่สิบเอ็ด พบว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุคนเดินเท้าถูกรถชนเกิดขึ้นบนถนนแบบลูกผสมหรือสโตรทเนี่ยมากที่สุดนะครับ การออกแบบถนนที่ส่งเสริมให้รถใช้ความเร็วที่สูง แต่ว่ามีจุดเข้าออกและจุดขัดแย้งจำนวนมากก็ทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ง่าย แล้วก็ในหลายๆครั้งก็เป็นอุบัติเหตุที่ร้ายแรงนะครับ โดยเฉพาะในประเทศไทยนะครับ ผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุบนท้องถนนมีจำนวนมากนะครับ โดยเฉพาะกลุ่มเด็กและก็เยาวชน บริเวณทางเท้าสองข้างทางของถนนลูกผสมแบบนี้นะครับ ก็มักจะคับแคบแล้วก็ขาดสิ่งอำนวยความสะดวก อันตรายที่เกิดจากการไม่มีระยะห่างที่ปลอดภัยจากถนนที่วิ่ง และก็รถยนต์ที่ใช้ความเร็วนะครับ ผู้คนก็ไม่สามารถข้ามถนนได้อย่างอิสระ เกิดความรู้สึกที่ไม่ปลอดภัยและก็ไม่น่าอยู่ ก็เป็นความท้าทายของเอ่อผู้เปราะบางครับ ผู้สูงอายุหรือผู้พิการที่ไม่มีรถแต่มีความจำเป็นที่จะต้องข้ามถนนหรือข้ามไปอีกฟากฝั่งหนึ่งของถนน อีกปัญหาหนึ่งก็คือการจราจรติดขัดที่ไร้ทางออกนะครับ มีการพยายามที่จะแก้ปัญหารถติดของถนนลูกผสมหรือสโตรทด้วยการขยายถนนให้กว้างขึ้นนะครับ มีการเพิ่มเลน เพิ่มช่องทางจราจรบนถนน การขยายถนนหรือการเพิ่มช่องทางการจราจรเนี่ย มันก็จะนำไปสู่ปรากฏการณ์ที่เรียกว่าอุปสงค์เหนี่ยวนำนะครับ หรือ induced demand หมายความว่าถ้าเรามีถ้าเรามีถนนที่กว้างขึ้น เรามีช่องทางการจราจรที่มากขึ้น ก็จะทำให้คนใช้รถมากขึ้น ถนนที่ขยายใหม่ก็จะกลับมาติดขัดเหมือนเดิม หรือ หรือแย่กว่าเดิมในเวลาอันรวดเร็วนะครับ ดังนั้นนะครับ เราจะพบว่าการแก้ปัญหารถติดด้วยการขยายถนนจึงไม่ใช่ทางออกนะครับ ที่เหมาะสมในการบริหารจัดการการจราจรในภายในเมือง การก่อสร้างถนนในรูปแบบของถนนลูกผสมเหล่านี้นะครับ เป็นการลงทุนที่ให้ผลตอบแทนต่ำแต่มีต้นทุนที่ค่อนข้างสูง การก่อสร้างและการบำรุงรักษาช่องถนนที่มีช่องทางการจราจรที่กว้าง ระบบไฟจราจรจำนวนมากนะครับ พื้นที่ไหลทางขนาดใหญ่ทำให้เมืองต้องเสียค่าใช้จ่ายจำนวนมหาศาลนะครับ แต่ว่าพื้นที่เหล่านี้ก็กลับไม่ได้สร้างรายได้ให้กับเมืองเท่าไหร่นัก การเก็บภาษีจากพื้นที่เศรษฐกิจก็จะได้ค่อนข้างน้อย เพราะว่าในพื้นที่แบบนี้นะครับ มักจะมีการใช้ประโยชน์ที่ดินแบบความหนาแน่นต่ำ ซึ่งร้านที่จะทำรายได้ก็จำเป็นที่จะต้องมีพื้นที่จอดรถจำนวนมาก ทำให้ขาดโอกาสในการสร้างพื้นที่ทางเศรษฐกิจที่มันหลากหลายนะครับ สิ่งเหล่านี้ก็จะเป็นเป็นต้นทุนที่เมืองจะต้องแบกรับภาระในการดูแลรักษาถนนในรูปแบบนี้ต่อไป ความท้าทายในการแก้ไขปัญหาของถนนลูกผสมเนี่ยจึงมีความจำเป็นที่จะต้องปรับเปลี่ยนโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่ที่เต็มไปด้วยพื้นที่ทางธุรกิจจำนวนมหาศาลนะครับ จึงไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ ทำให้หลายๆคนมีความรู้สึกว่าปัญหานี้มันเหมือนกับว่าเป็นปัญหาที่ไม่สามารถที่จะแก้ไขได้ ธุรกิจที่จะสามารถเปิดได้บนถนนเส้นนี้นะครับ ก็จะมีความจำเป็นที่จะต้องมีพื้นที่สำหรับจอดรถเป็นจำนวนมาก และหลายธุรกิจในพื้นที่จำเป็นที่จะต้องปิดกิจการลงนะครับ ความท้าทายในการแก้ไขปัญหาถนนลูกผสมที่มีอยู่เนี่ยค่อนข้างจะเป็นปัญหาที่ใหญ่ ไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้อย่างทันทีทันใดนะครับ อาจจะฟังดู ไม่ง่ายที่จะแก้ไขปัญหาแต่ก็ยังมีความพยายามที่จะแก้ปัญหาอยู่ นักวางผังเมืองและวิศวกรรมวิศวกรจราจรในหลายๆประเทศนะครับ รวมถึงสหรัฐเนี่ยเขาก็ได้ศึกษาและก็เริ่ม ทดลองนำแนวทางแก้ไขมาใช้นะครับ โดยบทสรุปนะครับในการแก้ปัญหาถนนลูกผสมหรือ Stroad เนี่ยก็คือการตัดสินใจที่จะเลือกฟังก์ชันที่มันชัดเจนให้กับถนนเหล่านั้นว่าถนนเส้นนี้นะเลือกที่จะเป็น road หรือเลือกที่จะเป็น street นะครับ road ที่เน้นประสิทธิภาพในการสัญจรหรือ street ที่เน้นการเข้าถึงสองข้างทางนะครับทำให้เมืองมีชีวิตชีวานะครับ เมื่อเราตัดสินใจที่จะเปลี่ยน stroad ให้เป็น road แล้วนะครับ หรือทางด้านขวานะครับ ก็คือมีความจำเป็นที่จะต้องจำกัดจุดเข้าออกนะครับ ลดจำนวนจุดเข้าออก รวมถึงลดจำนวนการเข้าถึงนะครับ ให้ความสำคัญกับการเคลื่อนตัวของจราจรเป็นหลัก จำกัดการพัฒนาพื้นที่ทั้งสองข้างทางเพื่อลดจุดเข้าออกให้น้อยที่สุดนะครับ ในการที่จะเข้าถึงพื้นที่ธุรกิจหรือพื้นที่ข้างเคียงจำเป็นที่จะต้องตัดถนนย่อยเพื่อเข้าถึงพื้นที่ใน พื้นที่เหล่านี้แทน ในพื้นที่เหล่านี้ก็จำเป็นที่จะต้องแยกการสัญจรนะครับ แยกทางเท้าและทางจักรยานออกจากช่องจราจรของรถยนต์อย่างชัดเจนนะครับ โดยการสร้างทางเดินและทางจักรยานต่างหากนะครับ เพื่อป้องกันอันตรายหรืออุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นจากการที่รถในถนนประเภทนี้มีความเร็วค่อนข้างสูง ถนนเส้นนี้จึงเป็นถนนที่เน้นการลำเลียงรถเป็นหลักนะครับ ปรับปรุงการออกแบบให้รถสามารถใช้ความเร็วที่สูงขึ้นได้อย่างปลอดภัยและราบรื่น โดยการให้ความสำคัญกับการระบายรถเป็นหลัก แต่ถ้าเราต้องการที่จะเปลี่ยนจาก stroad ให้เป็น street นะครับ ก็คือเป็นถนนที่มันน่าอยู่นะครับ เราก็จะต้องทำการออกแบบถนนเพื่อให้รถทำความเร็วได้ต่ำนะครับ ลดความเร็วลดลงให้เหมาะสมกับกิจกรรมของคนในชุมชนนะครับ โดยถนนที่เป็น street นี้นะครับ โดยทั่วไปก็จะกำหนดความเร็วสูงสุดของรถไม่เกิน สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ หรือต่ำกว่าในพื้นที่ชุมชน หรือเราจะใช้วิธีการที่เรียกว่า road diet นะครับ หรือลดจำนวนเลนถนนลงนะครับ ซึ่งเป็นกลยุทธ์ที่มีประสิทธิภาพสูงในการปรับเปลี่ยน stroad นะครับ โดยการจัดสรรเลนที่มีอยู่เดิม เช่นเปลี่ยนถนนจาก สี่ เลนให้เป็น สอง เลน เพื่อเพิ่มช่องทางจักรยานและก็ทางเดินเท้าให้มันกว้างขึ้นนะครับ เพื่อส่งเสริมความมีชีวิตชีวาสองข้างทางของถนนประเภทนี้ ส่งเสริมการขับขี่อย่างปลอดภัยอย่างเช่นทำให้เลนจราจรแคบลงเล็กน้อยนะครับ ใช้พื้นผิวของถนนที่มีความแตกต่างกันนะครับเพื่อทำให้ผู้ขับขี่รถยนต์นะครับ มีความตระหนักถึงอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับ เพิ่มพื้นที่สีเขียว แล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวก ปลูกต้นไม้ให้ร่มเงานะครับ แล้วก็ปรับปรุงการใช้ประโยชน์ที่ดินให้มีความผสมผสานมากขึ้นนะครับ สร้างความมีชีวิตชีวา ลดพื้นที่ลานจอดรถขนาดใหญ่ แล้วก็พิจารณายกเลิกพื้นที่ที่จอดรถขั้นต่ำเพื่อกำหนดให้ผู้คนนะครับลดการพึ่งพารถยนต์ส่วนบุคคล แล้วก็ส่งเสริมการใช้ระบบขนส่งมวลชน การเดินหรือการใช้จักรยานนะครับ เพื่อเพิ่มความหนาแน่นของการใช้พื้นที่ในพื้นที่ประเภทนี้ จากภาพตัวอย่างนี้นะครับ เราก็จะเห็นความสัมพันธ์ระหว่างการใช้ประโยชน์ที่ดิน แล้วก็ประเภทของถนน ถ้าโฟกัสไปที่ถนนที่เราต้องการให้มีการเข้าถึงเป็นจำนวนมาก เราก็จำเป็นที่จะต้องลดความเร็วของรถลงนะครับ แล้วก็เพิ่มการเข้าถึงระหว่างสองข้างทางให้มากขึ้น ก็คือเราเพิ่ม land access มากขึ้นนะครับ ถนนนี้ก็จะมีความเร็วต่ำนะครับ พื้นที่สีส้มที่อยู่ด้านล่างก็จะกว้างขึ้นนะครับ แต่ในขณะเดียวกันถ้าเรามุ่งเน้นไปที่ mobility หรือว่าการสัญจรมากนะครับ แปลว่าเราก็จะต้องลดการเข้าถึงระหว่างสองข้างทางให้มันลดลง พื้นที่ถนนประเภทนี้ก็จะเป็นถนนหลักหรือถนนประธานที่เชื่อมระหว่างเมืองสู่กับเมืองนะครับ ในขณะที่ถนนเข้าถึงไปสู่ใจกลางเมืองแล้ว เราก็จำเป็นที่จะต้องเพิ่มความสามารถในการเข้าถึงสองข้างทางนะครับ จาก road ก็จะต้องเปลี่ยนกลับมาเป็น street จากภาพนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับจากเนเธอร์แลนด์นะครับที่ประสบความสำเร็จในการแก้ไขปัญหา stroad โดยใช้แนวคิดความปลอดภัยที่ยั่งยืนหรือ Sustainable Safety Vision นะครับ โดยเขาได้จำแนกถนนออกเป็น สาม ประเภทนะครับ ก็คือถนนประเภท flow road นะครับ ก็คือถนนที่เน้นการสัญจรเป็นหลักนะครับ จำกัดการเข้าถึงสองข้างทาง จำกัดการเข้าออกนะครับ ทำให้ถนนมีความลื่นไหลนะครับ แล้วก็ถนนที่เรียกว่าเป็น collector road นะครับ หรือ ถนนสายรองนะครับ ทำหน้าที่เชื่อมระหว่างชุมชนนะครับ ก็จะมีความ balance ระหว่างการสัญจรแล้วก็การเข้าถึงนะครับ ก็คือสามารถเข้าถึงได้บ้างนะครับ แล้วก็ในขณะเดียวกันก็จะสามารถทำความเร็วได้ในระหว่างเมืองนะครับ และในประเภทที่สามก็คือ street นะครับ ก็คือถนนที่เน้นการเข้าถึงสองข้างทางของชุมชนนะครับ ด้วยความเร็วรถที่ไม่สูงนะครับ จากการจำแนกถนนออกเป็นสามประเภท ก็ทำให้สถิติของอุบัติเหตุของประเทศลดลงถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในระหว่างปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด จนถึงปี สองพันเจ็ด นะครับ ในการที่จะแก้ไขปัญหาถนนลูกผสมหรือ stroad เนี่ย มันก็ไม่สามารถทำได้อย่างรวดเร็วชั่วข้ามคืนนะครับ ต้องอาศัยการปรับเปลี่ยนนะครับ โดยเริ่มต้นจากจุดที่สามารถทำให้ได้ง่ายที่สุด แล้วก็ค่อยๆสร้างแรงผลักดันนะครับ สิ่งที่สำคัญก็คือการเปลี่ยนวิธีคิดของผู้คนแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ ให้เห็นเป้าหมายแล้วก็ทิศทางเดียวกัน ในหลายๆครั้งสิ่งที่ยากที่สุดก็อาจจะเป็นการปรับเปลี่ยนความเชื่อที่ว่าการแก้ไขปัญหาจราจรสามารถทำได้โดยการเพิ่มขนาดหรือเพิ่มเลนจราจรนะครับ แต่ว่าการปรับปรุงหรือการเปลี่ยนแปลงการพัฒนาถนนเหล่านี้นะครับ สิ่งสำคัญก็คือการที่จะช่วยทำให้ลดอุบัติเหตุ แล้วก็เพิ่มความปลอดภัย แล้วก็แก้ปัญหาจราจรภายในชุมชนนะครับ แต่ยังสามารถช่วยส่งเสริมทำให้เมืองน่าอยู่ แล้วก็มีชีวิตชีวามากขึ้นนะครับ ทำให้ประชาชนที่อยู่ในเมืองเนี่ยมีทางเลือกในการเดินทางที่หลากหลายนะครับ แล้วก็สร้างความยั่งยืนทางเศรษฐกิจ แล้วก็เป็นโอกาสในการสร้างอนาคตให้กับชีวิตของประชาชนที่อยู่ในเมืองอีกด้วยนะครับ